อ่า ตอนนี้ก็จะพามาดูเจ้าควายเผือกนะครับผมเป็นเพศแม่นะครับผม อ่า น้องนอนอยู่ใต้ร่มกอไผ่ครับผม สงสัยเย็นเลย เย็นสบายเลย กำลังเคี้ยวอาหาร ตัวนี้ก็จะประมาณปีเสร็จๆแล้วครับผม ปีกว่าๆแล้วเนาะ อ่า นอนอากาศเย็นลมเย็นเย็น อ่า บรรยากาศทุ่งนาก็จะประมาณนี้ครับผม หญ้าก็ไม่ค่อยกินหรอก ก็จะเอาฟางให้น้องกินเอา อ่า หญ้าแถวนี้มันแห้งแล้งเนาะ อ่า ไม่ค่อยมีน้ำสักเท่าไหร่ วันนี้ก็ลมเย็นเย็น น้องก็นอนเย็นสบายเลย อ่า เย็นให้ถ่ายรูปเลย เย็นมากเลย อ้าว น้องไม่ลุกนะนี่ สงสัยน้องไม่ลุก ปลุกน้องไหม ปลุกน้องดีไหม น้องไม่ลุกเลย อ่า ไหนซูมให้ ซูมให้ดูสิ อ่า น้องนอนนี่เคี้ยว อืม เคี้ยวอาหารเนาะ เฮ้ย เพศแม่นะตัวนี้ อืม นอนเย็นสบายสบายเลย ไม่สนเลยว่าใครเดินมา นะโอ้ย อ่ะลุกสิลุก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  ไม่ลุก อืม ใส่เขียวอาหารอร่อยมาก อ่าเราก็เดินเดินไปหาเนาะอ่า น่ะน้องมองกล้อง น้องจะให้จับไหม เออน้องลุกแล้วนะ รูปร่างหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ ไหนยืนถ่ายแบบเลย ก็จะประมาณนี้เนาะ